ครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานของเครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ อาร์ โอ รุ่นกำลังผลิตน้ำดื่มได้ ห้าร้อย ลิตร ถึง เจ็ดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับหรือกำลังผลิตน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อวันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดประกอบสำเร็จรูปนะครับก็จะ มีตัวถังกรองนะครับสามใบเป็นขนาดกว้าง สิบสอง นิ้วสูง ห้าสิบสอง นิ้วนะครับควบคุมด้วยหัว Pressure Control หรือว่าหัว Auto Valve นะครับ สามารถตั้งโปรแกรมล้างอัตโนมัติได้นะครับมีปั๊มน้ำดิบหนึ่งแรงม้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีหัว Pressure Control ปั๊มหนึ่งตัวนะครับมีปั๊ม High Pressure นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับหนึ่งตัวนะครับมีระบบ Low Pressure นะครับแล้วก็มีระบบ High Pressure นะครับ ระบบนี้เป็นระบบใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับควบคุมด้วยระบบรีเลย์แล้วก็ timer นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อเข้าไปที่ตู้ควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับ ตัวไส้กรอง อาร์ โอ Membrane นะครับจะมีอยู่สองตัวเป็นขนาดกว้าง สี่ นิ้วยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ สองท่อนนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับจะมีอยู่สองตัวอันนี้เป็น membrane นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็จะมีปุ่มนะครับอยู่หน้าตู้ ควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับจะมีอยู่สามปุ่มนะครับปุ่มด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นปุ่มสวิตช์สำหรับเปิดนะครับ ปั๊มน้ำดิบนะครับซึ่งจะมีหัว auto control valve อยู่นะครับวิธีการใช้งานนะครับก็นะครับ เอาเบรกเกอร์ของ Mitsubishi ขึ้นสองตัวนะครับ เสร็จแล้วไฟก็จะโชว์นะครับไฟ power นะครับไฟเลี้ยงเครื่องก็จะโชว์ เสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดนะครับ ปุ่มปั๊มน้ำดิบก่อนนะครับไปที่ on นะครับ on นะครับเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงปั๊มนะครับ เสร็จแล้วปั๊มจะปั๊มจะหยุดเองนะครับเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ น้ำก็ จะดูดจากถังเก็บน้ำหรือว่าจากท่อประปามานะครับเสร็จแล้วส่งผ่านตัวชุดถังกรองนะครับ มาที่ถังกรองแมงกานีสแล้วก็คาร์บอนตรงกลางแล้วก็เรซินนะครับเสร็จแล้วนะครับน้ำจะไหลมาที่ชุดกรองห้าไมครอนนะครับ เสร็จแล้วถึงจะไหลมาที่ตัว low pressure นะครับกล่องควบคุมแรงดันต่ำนะครับแล้วก็ solenoid valve นะครับแล้วก็มาที่ปั๊มนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ball valve ปรับลดแรงดันนะครับชะลอแรงดันเสร็จแล้วก็ที่กล่อง high pressure นะครับซึ่งจะ เข้าไป อัดเข้าตัวกระบอก membrane สแตนเลสนะครับสองตัวนะครับ ก็จะแยกเป็นน้ำดีแล้วก็น้ำเสียนะครับน้ำที่ผ่าน membrane ก็จะออกบนท้ายนะครับ ปุ่มแรกนะครับ เปิดปั๊มนะครับให้ทำงานก่อนเกจวัดแรงดันก็จะขึ้นนะครับ ตอนนี้แรงดันของปั๊มน้ำดิบทำงานนะครับ หยุดอยู่ที่ประมาณ ห้า บาร์นะครับ หรือประมาณ หกสิบ ปอนด์นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดปุ่ม Auto Flushing นะครับ หรือว่าการล้างผิวหน้าของ membrane นะครับ ก็จะมีไฟตัวนี้ติดนะครับ เปิดปุ่มที่ที่สามรอนะครับ ไปที่ auto นะครับ เครื่องจะมีการ flushing หรือล้างผิวหน้าของ membrane ล้างพวกตะกอนนะครับ ออกไป สามสิบ วินาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดปุ่ม ปุ่มกลางนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มควบคุมสวิตช์ควบคุมการทำงานของปั๊ม แนวตั้งนะครับ หรือว่าปั๊มอัด อาร์ โอ นะครับ ปั๊มรุ่นนี้เป็นปั๊มขนาดแรงครึ่งนะครับ ก็จะอัดนะครับ รับน้ำจากปั๊มตัวแรกนะครับ ที่ดันผ่านระบบกรองนะครับ ให้เราเช็คที่วาล์วก่อนนะครับ เปิดลักษณะเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ กึ่งเปิดกึ่งปิดเพื่อชะลอแรงดันของ ปั๊มน้ำดิบที่ส่งเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ปรับวาล์วใต้เครื่องเป็นวาล์วปรับอัตราการไหลของน้ำดีน้ำเสียไปลักษณะ สี่สิบห้า องศานะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดสวิตช์นะครับ ปั๊ม High Pressure ก็จะทำงานนะ ถ้าไฟขึ้น Low Pressure นะครับ ก็หมายถึงว่าเครื่องเตือนนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะตัดต่อเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะโชว์การทำงานว่าเครื่อง flushing อยู่นะครับ แล้วก็ปั๊ม High Pressure ก็ทำงานอยู่ ปั๊มน้ำดิบก็ทำงานนะครับ เครื่องจะมีการล้างผิวหน้าของ membrane ให้ สามสิบ วินาทีนะครับ สังเกต timer นะครับจะ นับนะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ จะมีน้ำทิ้งไหลขึ้นสุดนะครับ ลูกลอยนะครับ ลูกลอยตรงนี้นะครับ ก็คือมีการล้างผิวหน้า membrane ออกไปนะครับ พวกตะกอน ดินโคลนก็จะหลุดไป เสร็จแล้วเครื่องนะครับ หน้าตู้ก็จะขึ้นไฟสีเขียวสองดวง ก็คือปั๊มน้ำดิบทำงาน ปั๊ม อาร์ โอ ทำงานนะครับ ก็แสดงว่ากรองอยู่นะครับ น้ำดีก็จะเริ่มไหลขึ้นมานะครับ เราก็ตั้งวาล์วนะครับ ให้ปรับตั้งวาล์วที่ใต้เครื่องว่าเราสเปคของเครื่องเราไหลอยู่ที่กี่ลิตรนะครับ เครื่องรุ่นนี้ต้องไหลขั้นต่ำอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดลิตรนะครับแปดลิตรต่อนาที แต่ว่าเราสามารถปรับเอาน้ำดีขึ้นไปก็ได้ น้ำเสียก็จะลดลงนะครับ แรงดันก็จะเพิ่มขึ้น ตัวนี้เราจะตั้งไว้ที่ประมาณเลขเก้านะครับ เลขเก้าก็พอนะครับ แรงดันมันจะสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะตัดขึ้น High Pressure นะครับ ก็เป็นวิธีการ เปิดปิดการใช้งานของเครื่องนะครับ ส่วนด้านในเราไม่ต้องไปยุ่งของเรื่องของชุด control นะครับ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ รีเลย์ timer นะครับ ก็ไม่ต้องไปตั้งแนะนำนะครับ ก็ช่างทีมงานไทยวอเตอร์ก็เซตเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำจะเต็มถังน้ำดิบนะครับ สองพัน ลิตร สองใบนะครับ ก็จะมีลูกลอยไฟฟ้านะครับ เพื่อตัดน้ำเต็มไม่ให้น้ำล้นนะครับ เครื่องก็จะขึ้นว่า full tank นะครับ ถ้าน้ำเต็มถัง สองพัน ลิตรสเตนเลส สองใบนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าเอาน้ำ อาร์ โอ ไปใช้นะครับ ระดับน้ำลดลง เดี๋ยวเครื่องจะกรอง เริ่มต้นใหม่ restart เองโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเครื่องขึ้น low pressure นะครับ ให้ปรับวาล์วหลังปั๊มลักษณะเข้าไปด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองกด restart เครื่อง ถ้าไฟ low pressure นะครับ เตือนขึ้น หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ รอดูก่อนว่าเครื่องมันจะสามารถขึ้นเป็นไฟเขียวสามดวงนี้ได้ ถ้าถ้าขึ้นไฟเขียวสามดวงนี้ได้ก็เครื่องก็จะ run ยาวนะครับ วาล์วจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาควรระวังนะครับ ขนาดเครื่องที่ เดินอยู่นะครับ ไม่ควรที่มาปิดวาล์วตรงนี้ปิดสนิทนะครับ ก็จะเกิดน้ำรั่วน้ำพุ่งออกจากตัว ตัวหน้าแปลนของปั๊มได้นะครับ แนะนำตัวนี้ห้ามห้ามปิดวาล์วเด็ดขาดในขณะเครื่องทำงานอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ใครสงสัยนะครับในการใช้งานของเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ รุ่น หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อวัน ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ของผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง ชื่อชาญวิทย์นะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ในการเซตหัว auto control valve และหลายคลิปผมได้สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่สภาพของน้ำ ดิบที่นำมากรองนะครับ ก็ แต่ตรงนี้เราตั้งไว้นะครับอยู่ที่ สอง วันล้างนะครับ ใช้เวลาล้าง ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมีการล้างย้อนกลับ สิบ นาที แล้วก็ล้างเร็ว สิบ นาทีนะครับ ส่วนถังคาร์บอนนะครับ ผมจะตั้งล้างอยู่ที่ สาม วันนะครับ มีการล้างย้อน สิบ นาที แล้วก็ล้างเร็ว สิบ นาทีนะครับ ส่วนหัวออโต้ควบคุมถังเรซินนะครับ ผมมีการตั้งล้างไว้ทุก ห้า วันนะครับ ตามสภาพของกองหินปูน ถ้าเกิดหินปูนมีเยอะนะครับ เราก็ควรตั้งให้มีการ regenerate หรือว่าดูดน้ำเกลือเข้าไปล้างนะครับบ่อยๆ เพื่อให้ประสิทธิภาพของเม็ดเรซินสะอาดนะครับ สามารถจับแคลเซียมหรือว่าหินปูนได้ สูงสุดนะครับ เพื่อไม่ให้ membrane อุดตันนะครับ membrane สองตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าเกิดหินปูนมันหลุดเข้าไปในกระบอก membrane หรือเยื่อกรอง membrane ก็จะตัน น้ำดีก็จะไม่ไหลนะครับ น้ำดีก็จะไม่ไหลนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้า วันมีการดูดน้ำเกลือเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำเกลือขนาดร้อยลิตร ใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือเม็ดนะครับ อยู่ที่นะครับ ห้าถึงหก กิโลนะครับ เติมเข้าไปแล้ว คนๆให้เกลือละลายกับน้ำนะครับ หัวออโต้ตัวนี้นะครับ ก็จะเพานะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดงว่าอีก ศูนย์ห้า day หมายถึงว่าอีก ห้า วันจะทำการ ห้าวันข้างหน้าจะมีการดูดน้ำเกลือเข้าไปผ่านท่อสามหุ่นตัวนี้นะครับ เข้าไปฟื้นฟูสารกรองนะครับ เดี๋ยวผมขอจบ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ